มาพี่น้อง นี่เลยใหญ่สุดที่เคยสร้าง ตัว1,000 วัตต์ของช่าง2 เมตรนะ ไม่รู้จะเอาขึ้นไหวหรือเปล่า <laughs> โอ้ ว่าจะสุดแล้วแหละพี่น้องนี่2 เมตรนี่เท่าที่เราได้ก็ แค่นี้แหละ ไม่รู้จะหาไม้อะไรมาทำ หาต้นไม้ก็หายากด้วยไม้ มะม่วงต้นใหญ่ๆ ไม่ไหวช่างก็ว่าสุดแล้วแหละ2 เมตรเนี่ยนะ วิธีเอาขึ้นก็เอาหัวนี่ ไปใส่ก่อนแล้วก็ชุดประกบนี่มัน ถอดน็อต5 ตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาไปสวม นะครับ ประกอบไว้อย่างนี้เสร็จเลยเด้ถ้าเป็นพวกไอ้ไดนาโม ไม่ได้ประกอบทีละใบเด้ประกอบ3 ใบแล้วก็เอาขึ้น ต้องใส่ข้างล่างก่อน ใบพัดนี่เป็น9 นิ้ว อยากได้สัก10 นิ้วพี่น้อง ตัวอุ้มลมใหญ่ๆหน่อย มันจะได้มีกำลังเยอะๆแต่ว่ามีเสียงเด้ ใบ180นี่ก็ว่าเสียงดังแล้วแหละไอ้นี่ไม่รู้มันจะเป็นยังไง เสียงฟบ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 นะ ตอนมันไอ้ลมผ่านไปแล้วก็ตอนมันใกล้ๆจะหยุดนะ มันมีมลพิษทางเสียงนี่ไอ้ตัวใหญ่ตัว120เจนโตชิบ้าพวกนั้นไม่ เงียบดีนิ่งดี แต่ไอ้นี่โอ้เสาอย่างนี้แหละพี่น้องเสาอุ๊บอุ๊บ ขนาดช่างดึงสลิงตึงๆอ่ะ ตัว180อ่ะ ตัวนี้ไม่รู้มันจะเป็นยังไง โครงหางมันเป็น ไอ้นี่นะ โครงหางมันเป็นแบบนี้ ตั้งใหม่อ่อนกว่าเดิม ให้มันหลบเร็วๆหน่อย สงสารเสาพี่น้องสงสารเสาสงสารเสาสงสารสลิง มันก็จะมีเอียง9 องศา เอียง6 องศา ช่างจะพิจารณาไอ้พวก เหล็กพวกนี้ใหม่อยู่ จะทำให้มันหนากว่าเดิม ให้มันรองรับไอ้ จะเสริมมันนะ จะเสริมพวกคอแป๊บ2 นิ้วเนี่ย เสริมแล้วก็คอย ตัวเนี้ย ให้มันหนากว่าเดิม เดี๋ยวเราต้องพิจารณาก่อนว่าจะทำยังไง เพราะตัวพวกนี้มัน ช่างถอดลงมาแล้วช่างดูมันกินข้างหนึ่งมันจะสึก ไอ้โครงแบบนี้เด้ เนี่ย เอียงมาด้านนี้9 องศานะแล้วก็เอียงมา6 องศานะ ตัว center มันก็คือ6เนี่ย แต่มันก็หลบเหมือนกันนะพี่น้องหลบเหมือนกันแต่ตัวนั้นพี่ช่างทำไว้แข็งช่างนึกว่าแต่มันจะหลบจะอ่อนไม่ใช่มันแข็ง อันนี้ทำให้มันอ่อนๆนิ้วหนึ่งอะ นิ้วหนึ่งตอนแรกว่าจะเอาครึ่งนิ้ว ไฟไม่เต็มไม่เป็นไร ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ช่างเอาอย่างนั้น รู้แล้วว่าโครงอันนี้มันโอ้ยอย่างแข็ง สงสัยทำไม่ถูกแล้วมั้ง โอเค คราวนี้ถูกแล้วแหละ นี่แหละใหญ่สุดที่เคยสร้าง ก็จะไม่เกินนี้หรอกพี่น้องเอาแค่ใบพัด10 นิ้วพอ เอา10 นิ้วจะไปพิจารณาหาต้นไม้สวยๆสักต้นนะ ประมาณนี้แหละ ปุ๊บ แต่ว่าสุดฝีมือช่างเลยนะนี่ เราใบนี้โอ้พิจารณาใบก็ใช้สูตรเดียวกันแหละแต่ว่ามันจะมีความหนาเพิ่ม ช่างพิจารณาความหนาแล้วก็หลังเต่าเนี่ยทำนูน